หากข้าพเจ้ากล่าวว่าการพูดมากเกินไป เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดวิธีหนึ่งในการบ่อนทำลายความสำเร็จของตนเอง ท่านจะเชื่อหรือไม่ ดูเหมือนไร้สาระใช่ไหม ท้ายที่สุดเราอยู่ในยุคสมัยหนึ่ง แม้แต่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ผู้มีเสียงดังที่สุด ผู้ที่กล่าวสุนทรพจน์อย่างเร่าร้อน ดูเหมือนจะได้เปรียบ แต่จงใส่ใจ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยคำพูด แต่ด้วยการตัดสินใจที่เงียบงัน กลยุทธ์ที่สุขุมรอบคอบ และการทำงานอย่างดื้อรั้น ผู้ที่พิชิตจุดสูงสุดอย่างแท้จริง ทำเช่นนั้นเมื่อสปอตไลท์ยังดับอยู่ ท่านเคยสังเกตหรือไม่ว่าการพบปะผู้คนที่มีแผนการอันยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องง่ายเพียงใด แต่ยังคงอยู่ที่เดิมปีแล้วปีเล่า พวกเขากล่าวด้วยความกระตือรือร้น อธิบายเป้าหมายของตนอย่างละเอียด อธิบายสิ่งที่ตนจะทำ วิธีที่ตนจะทำ และจนกว่าตนจะทำ และใช้เวลามากขึ้นในการเล่าถึงความฝันของตน มากกว่าการลงมือทำจริงๆ พวกเขาเชื่อว่าการพูดเป็นก้าวที่สำคัญ และมันก็เป็นเช่นนั้น แต่ข้อผิดพลาดคือการเชื่อว่าสิ่งนี้ด้วยตัวมันเอง แสดงถึงความก้าวหน้าบางประเภท ข้าพเจ้าขอพูดตรงๆว่าการพูดเปลืองพลังงาน และเมื่อท่านพูดมากเกินไปเกี่ยวกับแผนการของตน โดยไม่ได้ลงมือทำ ท่านกำลังสลายพลังที่ควรจะมุ่งเน้นไปที่การกระทำ และที่แย่กว่า คือท่านยังรู้สึกถึงความก้าวหน้าที่ผิดพลาด ทุกครั้งที่มีคนชมเชยท่านสำหรับแนวคิดที่ยังไม่ออกจากกระดาษ สมองของท่านจะได้รับรางวัลเล็กน้อย สิ่งนี้ช่วยให้ท่านผ่อนคลาย สบายใจ แต่ก็ทำให้ท่านพอใจด้วย และเมื่อท่านตระหนักได้ เวลาได้ผ่านไปแล้ว โครงการยังคงอยู่ในคำพูดเท่านั้น และท่านหยุดอยู่ ข้าพเจ้าเคยเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง ชายและหญิงที่ฉลาดเฉลียว มีความคิดที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทำลายโอกาสของตนเองด้วยนิสัยอย่างหนึ่ง พูดมากเกินไป และลงมือทำน้อยเกินไป แอนดรูว์ คาร์เนกี บุรุษผู้เป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าศึกษาความสำเร็จ สอนข้าพเจ้าเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขากล่าวว่า หากท่านจำเป็นต้องประกาศสิ่งที่ท่านจะทำ ท่านอาจจะยังไม่พร้อม ธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของเขาเริ่มต้นอย่างเงียบๆ ด้วยการสังเกต การเตรียมตัว และการดำเนินการอย่างรอบคอบ เมื่อผลลัพธ์ปรากฏขึ้นในที่สุด พวกมันก็รุนแรงจนคำพูดกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ท่านรู้สึกตนเองว่ากำลังอธิบายแผนของตนให้ทุกคนฟังอยู่ตลอดเวลาไหม กำลังรอคอยการสนับสนุน ความเข้าใจ การตรวจสอบความถูกต้องหรือไม่ ท่านเคยพบว่าตนเองกำลังเลื่อนการกระทำที่สำคัญออกไป เพราะยังไม่ได้บอกใคร หรือเพราะกำลังรอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะประกาศหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ ท่านอาจกำลังเปลืองพลังงานที่สามารถขับเคลื่อนชีวิตของท่านได้ และยิ่งไปกว่านั้น ท่านอาจกำลังพึ่งพาความกระตือรือร้นของคำพูด เพื่อเลื่อนความไม่สะดวกสบายของการกระทำ ตัวข้าพเจ้าเองก็เคยตกอยู่ในกับดักนี้เช่นกัน ในช่วงเริ่มต้นของการเดินทางของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าไปทำงานเป็นนักข่าว ให้กับหนังสือพิมพ์ฉบับเล็ก ข้าพเจ้ามีความฝันลับเล็กที่จะเขียนหนังสือที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ข้าพเจ้าแบ่งปันแนวคิดนี้กับคนรู้จักคนหนึ่ง โดยหวังว่าจะได้รับการสนับสนุน ท่านรู้ไหมว่าข้าพเจ้าได้รับอะไร การหัวเราะเยาะ สิ่งนั้นทำร้ายข้าพเจ้าอย่างลึกซึ้ง และเป็นเวลาหลายเดือน ข้าพเจ้าก็ละทิ้งแนวคิดนี้ ข้าพเจ้าเพียงแค่พูดถึงมัน โดยไม่มีความกล้าที่จะเริ่มต้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้ว่า ในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังมองหาการอนุมัติเพื่อเริ่มต้น คนอื่น ๆ ที่เงียบกว่ากำลังทำสิ่งที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้เริ่มต้นให้สำเร็จแล้ว ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจที่จะใช้กฎที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้า คือทุกครั้งที่ข้าพเจ้ามีแนวคิดใหม่ ข้าพเจ้าจะทำอย่างน้อยหนึ่งก้าวก่อนที่จะพูดถึงมันกับใครสักคน ไม่ว่าจะเขียนย่อหน้าแรก โทรศัพท์ครั้งแรก ลุกขึ้นจากเก้าอี้ และก้าวไปข้างหน้า ด้วยสิ่งนี้ข้าพเจ้าจึงพื้นคืนพลังงานที่ก่อนหน้านี้ ใช้เป็นในการพยายามโน้มน้าวผู้อื่น และที่สำคัญกว่า คือข้าพเจ้าเริ่มโน้มน้าวใจตนเอง ผ่านการกระทำของข้าพเจ้า ตอนนี้ฟังสิ่งนี้ด้วยความตั้งใจ ยิ่งท่านพูดถึงแผนที่ท่านยังไม่ได้ดำเนินการมากเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งเสริมสร้างภาพลวงตาว่าท่านกำลังก้าวไปข้างหน้า และภาพลวงตาก็ฆ่าระเบียบวินัย ผู้คนจำนวนมากเขียนถึงข้าพเจ้า โดยกล่าวว่า แต่ข้าพเจ้ากล้าที่จะลงมือทำ จะเป็นอย่างไรหากมันไม่ได้ผล ความกลัวนั้น ความกลัวเดียวกัน ที่ขัดขวางข้าพเจ้าเป็นเวลาหลายปีจากการตีพิมพ์แนวคิดของข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ว่าความล้มเหลวของการกระทำสอน ความล้มเหลวของความเฉยชาไม่ได้ทิ้งแม้แต่ร่องรอย หากท่านพยายามและทำผิดพลาด อย่างน้อยท่านก็จะมีข้อมูล ประสบการณ์ การเรียนรู้ หากท่านเพียงแค่พูด สิ่งที่ท่านจะมีคือลม คนส่วนใหญ่เชื่อว่าตนเองต้องการแรงจูงใจในการลงมือทำ แต่ความจริงก็คือตรงกันข้าม การกระทำสร้างแรงจูงใจ เมื่อท่านลงมือทำแม้แต่เล็กน้อย สิ่งบางอย่างก็เปลี่ยนไปภายในตัวท่าน สายใยแห่งความมั่นใจก่อตัวขึ้น และวันแล้ววันเล่า สายใยนี้จะเปลี่ยนเป็นสายเคเบิลที่มั่นคง สามารถดึงท่านขึ้นไปได้ และอย่าคิดว่าข้าพเจ้ากำลังขอให้ท่านกลายเป็นผู้ปฏิบัติงานที่เย็นชา ผู้ที่ไม่เคยแบ่งปันความฝัน ไม่ใช่อย่างนั้น แต่จงเรียนรู้ความแตกต่างระหว่างการสื่อสารความก้าวหน้าที่แท้จริง และการแสวงหาการบรรเทาอารมณ์ ถามตนเองว่า ข้าพเจ้ากำลังเล่าเรื่องนี้เพราะข้าพเจ้ากำลังทำอยู่แล้วหรือ หรือข้าพเจ้ากำลังเล่าเพื่อโน้มน้าวตนเองว่าข้าพเจ้าจะทำ ดังนั้นนี่คือความท้าทาย ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้า สัญญากับตนเองว่า ทุกๆ แนวคิดใหม่จะมีอย่างน้อยหนึ่งก้าวที่เป็นรูปธรรม ก่อนที่จะเล่าให้ใครฟัง ต้องการเขียนหนังสือหรือ เขียนหน้าแรก ต้องการเปิดธุรกิจหรือ แจกแจงรายชื่อซัพพลายเออร์สามราย ต้องการเปลี่ยนอาชีพหรือกำหนดการสนทนากับใครบางคนในพื้นที่นั้น การกระทำใด ๆ ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด คือคะแนนเสียงแห่งความไว้วางใจในความสามารถของตนเอง และเมื่อท่านเริ่มลงมือทำ ท่านจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่พิเศษ ผู้คนเริ่มให้ความสนใจ แม้ว่าท่านจะไม่ได้พูดอะไรสักคำ เพราะโลกได้ยินเสียงแห่งความสำเร็จของท่าน ดังกว่าเสียงแห่งความตั้งใจของท่าน จงจำสิ่งนี้ไว้เสมอ ผู้ที่ยุ่งอยู่กับการลงมือทำไม่มีเวลาที่จะแก้ตัว และผู้ที่แก้ตัวมากเกินไป แทบจะไม่สร้างอะไรเลย ตอนนี้จงบอกกับตนเอง อย่างเงียบๆ ด้วยความแข็งแกร่งว่า การเดินทางของท่านเริ่มต้นด้วยการพูดน้อยลงและการกระทำมากขึ้น เพราะนั่นคือวิธีที่ท่านพิชิตจุดสูงสุด แล้วเมื่อท่านไปถึงที่นั่น มันจะไม่ใช่คำพูดที่ท่านกล่าว แต่เป็นสิ่งที่ท่านกล้าที่จะทำเมื่อไม่มีใครมอง คนส่วนใหญ่เข้าไปในห้องด้วยความเร่งรีบที่จะถูกสังเกต พวกเขาต้องการพูดก่อน แสดงผลงานดูฉลาด แต่ผู้ที่ควบคุมห้องอย่างแท้จริง มักจะเป็นผู้ที่พูดเป็นคนสุดท้าย ท่านเคยสังเกตสิ่งนี้ไหม ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นในการประชุมทางธุรกิจ ในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่สำคัญ หรือแม้แต่ในการสนทนาที่ไม่เป็นทางการ บุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุด มักจะฟังก่อนพูดน้อยและลงมือทำอย่างแม่นยำ นี่ไม่ใช่ความขี้อาย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นยุทธวิธี มีพลังมหาศาลในการเงียบเมื่อทุกคนกำลังรีบเร่งที่จะพูด คนส่วนใหญ่เปิดเผยแผนการของตนเองเร็วเกินไป ส่งมอบความไม่มั่นคง ความตั้งใจ จุดอ่อน ในขณะที่ผู้ที่สังเกตอย่างเงียบๆรวบรวมสิ่งนี้ทั้งหมด ในขณะที่นายพลวิเคราะห์สมรภูมิก่อนที่จะขยับชิ้นส่วนแรกของตนเอง ในช่วงหลายปีที่ข้าพเจ้าเป็นที่ปรึกษาของรัฐบุรุษ บทเรียนที่โดดเด่นที่สุดบทหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้คือ พลังไม่ได้อยู่ในการพูดมาก แต่อยู่ในการพูดในเวลาที่ถูกต้อง และสิ่งนี้ต้องการการควบคุมตนเอง ต้องให้ท่านต้านทานความปรารถนาที่จะอวดอ้างทำตัวฉลาดมีคำพูดสุดท้าย สิ่งที่ท่านได้รับเป็นการตอบแทนคือ ข้อมูล ยุทธศาสตร์ ความเหนือกว่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม แฟรงคลิน เดลาโน โรสเวลล์กำลังเผชิญกับการล่มสลายทางการเงินที่ลึกซึ้งที่สุดที่สหรัฐอเมริกาเคยประสบมา ท่ามกลางความโกลาหล เขาได้เรียกข้าพเจ้ามาให้คำปรึกษา และสิ่งที่สร้างความประทับใจให้ข้าพเจ้ามากที่สุดคือ ความสามารถของเขาในการฟังอย่างเงียบๆ แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ แม้ว่าจะใต้แรงกดดัน เขาก็ไม่ได้รีบร้อน เขาสังเกตทุกคนฟังทุกสิ่งและพูดภายหลัง แต่เมื่อเขาพูด สภาพแวดล้อมทั้งหมดก็เปลี่ยนไป เพราะคำพูดของเขาเต็มไปด้วยการวิเคราะห์ เป็นผู้ใหญ่และอำนาจ สิ่งนั้นทำให้ข้าพเจ้าประทับใจไปตลอดกาล เมื่อท่านปิดปากอย่างมียุทธวิธี ผู้คนจะรับรู้ท่านแตกต่างออกไป พวกเขาเริ่มให้ความสนใจท่านมากขึ้น ทุกคำที่ท่านพูดเริ่มมีน้ำหนัก นี่คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผู้ที่พูดตลอดเวลาทำ ยิ่งพูดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ยินน้อยลงเท่านั้น เสียงของเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงรบกวนเบื้องหลัง เสียงของบุรุษผู้เงียบสงบจะดังขึ้นเมื่อท้ายที่สุดเขาพูด และพฤติกรรมนี้ใช้ได้กับทุกสิ่ง การนำทีม การเริ่มต้นความสัมพันธ์ การเจรจาหนี้สิน หรือแม้แต่การได้งาน ท่านเคยเข้าไปในสภาพแวดล้อมใหม่ และรู้สึกถึงความเร่งรีบที่จะกำหนดตนเองหรือไม่ แสดงให้เห็นว่าท่านมีความสามารถ มีคุณค่า รู้อะไรต่างๆ ความเร่งรีบนี้ส่วนใหญ่ถูกมองว่ามีความวิตกกังวล แต่ความเงียบเชิงกลยุทธ์ที่ท่านสังเกตรายละเอียด ทำความเข้าใจเกมอำนาจ พลวัตที่ไม่ได้กล่าวถึง เปลี่ยนท่านให้เป็นผู้เล่นตัวจริง ดูตัวอย่างของมหาตมะกานธี เขาไม่ได้เป็นนักพูดที่มีเสน่ห์ในแง่คลาสสิก ความแข็งแกร่งของเขามาจากการควบคุม การเลือกคำ ความเงียบระหว่างวลี เขาได้สร้างพื้นที่ และในพื้นที่นั้นอำนาจของเขาก็เพิ่มขึ้น เมื่อในที่สุดเขาก็พูดออกมา โลกก็ฟัง ตอนนี้ลองคิดดูว่าท่านเสียใจกี่ครั้งที่ได้พูดเร็วเกินไป ที่ได้แสดงความคิดเห็นของท่านก่อนที่จะเข้าใจสถานการณ์ ที่ได้ให้คำมั่นสัญญาก่อนที่จะรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร หรือแย่กว่านั้น ที่ได้เล่าแผนการของท่านให้ผู้คนที่ใช้สิ่งนั้นต่อต้านท่าน สิ่งนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา และไม่ใช่เพราะผู้คนเลวร้าย แต่เป็นเพราะท่านส่งมอบไพ่ของท่านก่อนเวลาอันควร เมื่อท่านเข้าสู่ความเงียบ ท่านจะเข้าสู่ความได้เปรียบ ท่านรวบรวมข้อมูล อ่านการแสดงออก ทำความเข้าใจความตั้งใจที่ซ่อนเร้น และที่สำคัญที่สุด ท่านรักษาพลังของตนเองไว้ เพราะทุกครั้งที่ท่านพูด ท่านจะเปิดเผยบางสิ่ง แต่เมื่อท่านฟัง ท่านจะพิชิตบางสิ่ง การประยุกต์ใช้สิ่งนี้ในทางปฏิบัติเป็นเรื่องง่ายแต่ทรงพลัง ในทุกสภาพแวดล้อมใหม่ จงเป็นคนที่สองหรือสามที่พูด ต่อต้านความปรารถนาที่จะเติมเต็มความเงียบ แทนที่จะเป็นเช่นนั้น จงสังเกต สังเกตว่าคนอื่นๆ ประพฤติตนอย่างไร จัดตำแหน่งตนเองอย่างไร พูดอะไร และที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่พวกเขาไม่ได้พูด ในการประชุม ปล่อยให้คนอื่นแสดงไพ่ของตนก่อน ในการเจรจา ปล่อยให้ความเงียบที่อึดอัดทำให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหว การรอคอยนี้ การหยุดชั่วคราวที่ตึงเครียด มักจะให้ผลตอบแทนมากกว่าข้อโต้แย้ง ท่านอาจกำลังถามตนเองว่า แต่จะเป็นอย่างไรหากมันดูเหมือนว่าข้าพเจ้าไม่สนใจหรือไม่มั่นคง ไม่ต้องกังวล ผู้คนอาจจะตัดสินท่านในช่วงวินาทีแรก แต่ในขณะที่ท่านอ้าปากด้วยความแม่นยำ พวกเขาจะเข้าใจว่าท่านไม่ได้เงียบโดยบังเอิญ ท่านกำลังสร้างอำนาจ และนั่นคือสิ่งที่แยกผู้ที่ถูกสังเกตเท่านั้น ออกจากผู้ที่ได้รับความเคารพ ผู้มีเสียงดังถูกจดจำในช่วงเวลา ผู้ที่สงบสงัดอย่างมีกลยุทธ์ ถูกจารึกไว้ในความทรงจำ พวกเขาไม่จำเป็นต้องตะโกน เพราะการปรากฏตัวของพวกเขาก็บอกอยู่แล้ว ดังนั้น หากวันนี้ท่านต้องการมีอำนาจมากขึ้น เหนือการตัดสินใจ ความสัมพันธ์ ผลลัพธ์ของตนเอง จงเริ่มต้นด้วยการควบคุมสิ่งที่ท่านพูด พูดให้น้อยลง สังเกตให้มากขึ้น และลงมือทำอย่างแม่นยำ เพราะผู้ที่สังเกตก่อนที่จะลงมือทำมักจะเล่นด้วยไพ่ที่ดีกว่า แม้ว่าคนอื่นๆจะยังไม่ตระหนักก็ตาม ท่านเคยสังเกตไหมว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง แทบจะไม่เคยพูดถึงสิ่งที่ตนเองจะทำ พวกเขาเพียงแค่ทำ ในขณะที่หลายคนเปลืองเวลาของตนเองไปกับการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเป้าหมาย แสดงความตั้งใจ และหลงทางในการแก้ตัว ผู้ที่พิชิตอย่างเงียบๆกำลังลงมือทำ โดยไม่มีการประกาศ โดยไม่มีผู้ชม เพียงแค่ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ โลกเต็มไปด้วยนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม แต่ว่างเปล่าของผู้ที่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และความแตกต่างระหว่างพวกเขาไม่ได้อยู่ที่สติปัญญา แต่อยู่ที่ระเบียบวินัย ไม่ใช่ความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิต แต่เป็นความสามารถในการทำ วันแล้ววันเล่า แม้ในขณะที่ไม่มีใครเห็น แม้ในขณะที่ไม่มีใครปรบมือ แม้ในขณะที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะหยุดนิ่ง มูฮัมหมัดอาลีได้รับการยอมรับทั่วโลกจากคำพูดที่คมคายของเขา แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ เมื่อไม่มีใครถ่ายทำ เมื่อไฟในโรงยิมดับลง เมื่อเหือไหลดงไปตอนตีห้าบนพื้นเย็นของโรงยิมที่ว่างเปล่า ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่เขาชนะการต่อสู้ของเขาอย่างแท้จริง ก่อนที่จะเข้าไปในสังเวียน สิ่งที่โลกเห็นเพียงแค่ผลลัพธ์สุดท้ายของการกระทำที่เงียบงันและต่อเนื่อง และนั่นคือสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจ ความก้าวหน้าที่แท้จริงไม่สามารถมองเห็นได้ในทันที มันเกิดขึ้นอย่างมองไม่เห็น เมื่อท่านซ้ำทัน สร้างทักษะ เอาชนะข้อจำกัด ไม่มีใครเห็น ไม่สามารถแสดงสิ่งนี้ในภาพถ่ายได้ ไม่สามารถโพสต์ได้ แต่นั่นคือที่ที่เวทมนต์เกิดขึ้น ท่านเคยพบว่าตนเองกำลังก้าวหน้าช้าเกินไปหรือไม่ เคยรู้สึกเหมือนกำลังทำมากและเห็นผลลัพธ์น้อยหรือไม่ บางทีท่านอาจเคยถามตนเองว่า ข้าพเจ้ากำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ หากท่านกำลังลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะความก้าวหน้าในตอนแรกมองไม่เห็น มันเติบโตเหมือนรากใต้ดิน ก่อนอื่นมันจะแข็งแกร่งขึ้น จากนั้นมันก็จะทะลุพื้นดินอย่างแรง ข้าพเจ้าได้ใช้ชีวิตสิ่งนี้อย่างเข้มข้นตลอดเกือบ สามสิบ ปีของการวิจัย เมื่อข้าพเจ้าเริ่มสัมภาษณ์ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ นักอุตสาหกรรม นายธนาคาร นักการเมือง ไม่มีใครรู้ว่าข้าพเจ้ากำลังทำอะไร หลายคนเยาะเย้ยคิดว่ามันเป็นการเสียเวลา เป็นเวลาหลายปีที่ข้าพเจ้าเขียน จัดระเบียบ เรียนรู้ต่อไป โดยไม่ได้รับผลตอบแทน โดยไม่ได้รับการยอมรับ แต่การกระทำในแต่ละวันทำให้ข้าพเจ้าเข้าใกล้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อข้าพเจ้าตีพิมพ์ผลงานที่ทรงอิทธิพลที่สุดของข้าพเจ้า หลายคนคิดว่ามันเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่มันไม่ใช่ มันเป็นผลมาจากการทำงานอย่างเงียบๆมาหลายทศวรรษ ผู้คนประเมินพลังของวันธรรมดาต่ำเกินไป พวกเขาคิดว่าตนเองต้องการเหตุการณ์ใหญ่ การเปิดเผยครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ความจริงคือ วันที่ปกติที่ดำเนินการได้ดี คือวันที่สร้างผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดา ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไปในการระเบิด แต่ในการทำซ้ำ และผู้ที่ควบคุมการทำซ้ำ จะควบคุมชะตากรรม ท่านต้องการเปลี่ยนชีวิตของท่านหรือไม่ ต้องการเติบโตทางการเงิน กลายเป็นคนที่ได้รับการยกย่อง บรรลุอิสรภาพของท่านหรือไม่ ดังนั้นจงทำให้การกระทำเป็นบ้านของท่าน อย่าพูดถึงระเบียบวินัย จงมีชีวิตที่มีระเบียบวินัย อย่าบอกว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยน อย่ารอคอยสภาพแวดล้อมในอุดมคติ จงใช้สิ่งที่มี มีหลักการง่ายๆ แต่ทรงพลังที่ท่านสามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่นี้ไป ในตอนท้ายของแต่ละวัน จงถามตนเองว่า วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำอะไรจริงๆ ข้าพเจ้าได้สร้าง สร้าง แก้ไข หรือก้าวหน้าอะไร คำถามง่ายๆนี้จะขจัดภาพลวงตาของผลผลิต และนำท่านกลับไปสู่สิ่งสำคัญ ผลลัพธ์ไม่เกี่ยวกับการใจร้ายกับตนเอง แต่เกี่ยวกับการซื่อสัตย์ การกระทำสร้างผลลัพธ์ คำพูดสร้างความฟุ้งซ่าน จงลงมือทำมากขึ้น วัดผลให้ดีขึ้น และปรับหลักสูตรของท่าน โดยไม่จำเป็นต้องประกาศทุกขั้นตอน ข้อผิดพลาดทั่วไปอีกอย่างหนึ่งคือการแสวงหาการยอมรับก่อนเวลาอันควร เมื่อท่านเริ่มลงมือทำ แต่รู้สึกว่าจำเป็นต้องแสดงผลลัพธ์ที่รวดเร็วให้ผู้อื่นดู สิ่งนี้จะเบี่ยงเบนท่านออกจากกระบวนการ ความปรารถนาที่จะสร้างความประทับใจ บังคับให้ท่านเร่งเก็บเกี่ยว ก่อนที่เมล็ดจะพร้อม แต่เมล็ดต้องการความเงียบ ต้องการเวลา ต้องการการทำซ้ำโดยไม่มีเสียงปรบมือ และแม้ในขณะที่ผลลัพธ์เริ่มปรากฏ จงรักษาสมาธิไว้ที่กระบวนการ ปล่อยให้คนอื่นพูด ท่านจงสร้างต่อไป ปล่อยให้พวกเขาตัดสิน
ท่านจงส่งมอบต่อไป เพราะในท้ายที่สุดผู้ที่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จะกลายเป็นผู้ที่ไม่สามารถหักล้างได้ และผู้ที่พูดมากเกินไป จะกลายเป็นผู้ที่คาดเดาได้และเปราะบาง จงจำไว้เสมอว่า ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ชายเช่น เฮนรี่ ฟอร์ด โทมัส เอดิสัน วิลเบอร์ ไรท์ ใช้เวลาหลายปีถูกละเลยก่อนที่จะได้รับการเฉลิมฉลอง พวกเขาไม่ได้พยายามที่จะดูสำคัญ พวกเขายุ่งอยู่กับการเป็นคนสำคัญ หากวันนี้ท่านรู้สึกว่าชีวิตของท่านต่ำกว่าศักยภาพ จงเริ่มต้นด้วยสิ่งที่อยู่ในมือของท่าน ไม่ใช่สถานการณ์ภายนอกที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง มันคือการกระทำรายวันที่มองไม่เห็น ที่มุ่งมั่น มันคือสิ่งที่ท่านทำเมื่อไม่มีใครเห็นท่าน เพราะนั่นคือจุดที่เรื่องราวใหม่ของท่านเริ่มต้นอย่างแน่นอน ทำให้สิ่งนี้เป็นการเลือก ปล่อยให้คนอื่นพูด ปล่อยให้คนอื่นรอ ท่านจะลงมือทำ และในขณะที่พวกเขาแสวงหาความสนใจ ท่านจะสร้างมรดก วันต่อวัน อย่างเงียบๆ แต่ด้วยผลกระทบที่จะก้องไปชั่วลูกชั่วหลาน มีเสียงรบกวนประเภทหนึ่งที่อันตรายมากกว่าการพูดใด ๆ คือเสียงรบกวนในจิตใจของท่าน และคนส่วนใหญ่อาศัยอยู่อย่างจมดิ่งอยู่ในนั้นอย่างสมบูรณ์ มันคือบทสนทนาภายในที่แน่ไม่เคย ที่ตัดสิน เรียกบิน สงสัย เสียงนั้นที่กระซิบว่า ท่านไม่ดีพอ ท่านจะล้มเหลวอีกครั้ง ไม่มีใครจะจริงจังกับท่าน มันเงียบสำหรับคนอื่น แต่ดังกักหอมจากภายใน และหากท่านไม่เรียนรู้ที่จะควบคุมมัน มันจะกลายเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน ข้าพเจ้าเคยได้ยินเสียงแบบนี้หลายครั้ง มากกว่าที่ข้าพเจ้าอยากจะยอมรับ เมื่อข้าพเจ้าเริ่มต้นการวิจัยเกี่ยวกับความสำเร็จ ไม่มีการรับรอง ไม่มีสำนักพิมพ์รอข้าพเจ้า ไม่มีมหาวิทยาลัยให้ทุนข้าพเจ้า มีแต่ข้าพเจ้าสมุดบันทึกของข้าพเจ้า เครื่องพิมพ์ดีดของข้าพเจ้า และคำถามที่ยืนยันนั้นดังก้องกังวาน ทั้งหมดนี้จะส่งผลอะไรหรือไม่ ความสงสัยนั้นคงที่ และมันก็ปลอมตัวเป็นตรรกะ ความรอบคอบ ความสามัญสำนึก แต่มันคือความกลัว ความกลัวที่ปลอมตัวเป็นเหตุผล และความกลัวมักจะพูดเสียงดังภายในจิตใจของผู้ที่กำลังพยายามเติบโต แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้และจำเป็นต้องเรียนรู้ด้วยความยากลำบาก คือเสียงภายในเหล่านี้ไม่ควรถูกทำให้เงียบด้วยกำลัง แต่ถูกทำให้เงียบด้วยการกระทำและระเบียบวินัย สิ่งที่ท่านทำด้วยความสม่ำเสมอมีพลังมากกว่าสิ่งที่ท่านคิดด้วยความวิตกกังวล ความเงียบที่สำคัญไม่ใช่แค่ความเงียบภายนอก แต่เป็นความเงียบที่ท่านพิชิตได้ภายในตนเอง ช่วงเวลาที่ท่านสามารถมองเข้าไปข้างใน และไม่ได้ยินเสียงสะท้อนของข้อแก้ตัวของตนเองอีกต่อไป ผู้คนคิดว่าเส้นทางสู่ความแข็งแกร่งภายใน อยู่ที่การป้องกันตนเองจากการวิพากษ์วิจารณ์ภายนอก แต่ความจริงก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำลายล้างมากที่สุด มักจะมาจากภายในเสมอ เสียงที่บอกว่าท่านไม่เพียงพอ ท่านช้าเกินไป ท่านน่าจะเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน เสียงเหล่านั้นเกิดจากความกลัว และความกลัวจะได้รับการหล่อเลี้ยงทุกครั้งที่ท่านหลีกเลี่ยงความเงียบ เพราะเมื่อท่านทำให้ตนเองเงียบ โดยไม่มีสิ่งรบกวน ไม่มีเสียงภายนอก โดยไม่ต้องแก้ตัวกับใคร นั่นคือที่ที่ตัวตนที่แท้จริงของท่านปรากฏขึ้น ท่านเคยพยายามอยู่อย่างเงียบๆเป็นเวลา สิบห้า นาที เพียงแค่มีความคิดของท่านหรือไม่ โดยไม่มีวิทยุ ไม่มีหนังสือพิมพ์ ไม่มีเพื่อน ไม่มีข้อแก้ตัวเรื่องงาน หลายคนทนไม่ได้ เพราะสิ่งที่พวกเขาพบอยู่ข้างในนั้นไม่สะดวกสบายเกินไป แต่มันคือทองคำที่อยู่ในความไม่สะดวกสบายนั้น มันถูกฝังไว้ที่นั่น สิ่งที่ท่านจำเป็นต้องเห็น ความปรารถนาที่แท้จริง ความเจ็บปวดที่ไม่ได้รับการรักษา ความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ และเมื่อท่านเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นแล้ว ท่านจึงจะสามารถสร้างความแข็งแกร่งที่แท้จริงได้ ข้าพเจ้าจำวันหนึ่งที่เฉพาะเจาะจงที่สร้างความประทับใจให้ข้าพเจ้าอย่างลึกซึ้งได้ ข้าพเจ้าอยู่ที่ South Carolina กำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งวิกฤต ส่วนตัว การเงิน อารมณ์ ข้าพเจ้าอยู่คนเดียวในห้องธรรมดาธรรมดา ห่างไกลจากวงที่ข้าพเจ้าเคยไป โดยไม่มีความแน่นอนเกี่ยวกับอนาคต และในความเงียบที่ถูกบังคับนั้น ในการไม่มีสิ่งรบกวน ข้าพเจ้าได้เผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าหลีกเลี่ยง ความล้มเหลว ความกลัว ความผิดของข้าพเจ้า แต่ที่นั่นข้าพเจ้ายังพบความแข็งแกร่งที่ข้าพเจ้าไม่รู้ว่ามีอยู่ ความชัดเจนที่ความเงียบเท่านั้นที่สามารถมอบให้ข้าพเจ้าได้ เมื่อข้าพเจ้าออกจากห้องนั้น ข้าพเจ้าไม่ได้แก้ไขปัญหาทั้งหมดของข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าก็แตกต่างออกไป สมบูรณ์มากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เป็นเจ้าของตนเองมากขึ้น ท่านอาจคิดว่าแต่สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จอย่างไร มันเกี่ยวข้องกับทุกสิ่ง เพราะไม่มีใครไปถึงจุดสูงสุด หากกำลังถูกบ่อนทำลายโดยจิตใจของตนเอง ท่านต้องสมบูรณ์ ท่านต้องไว้วางใจในตนเองเมื่อทุกสิ่งกำลังพังทลาย ท่านต้องตัดสินใจโดยไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติ และสิ่งนี้เป็นไปได้ก็ต่อเมื่อท่านพิชิตความสงบสุขที่มาจากความเงียบภายใน เมื่อท่านเผชิญหน้ากับความท้าทาย ต่อต้านแรงกระตุ้นที่จะขอความคิดเห็นจากทุกคน เงียบสักครู่ ฟังตนเอง มีสติปัญญาอยู่ที่นั่นภายในที่ท่านไม่เคยเข้าถึง เพราะท่านมักจะยุ่งเกินไปกับการพยายามทำให้ตนแข็งแกร่งต่อผู้อื่น และความแข็งแกร่งที่ท่านพยายามแสดงนั้น กลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นจากภายใน นั่นคือเหตุผลที่ข้าพเจ้ากล่าวว่า จงฝึกฝนความเงียบเป็นวินัย จัดสรรเวลาที่จะอยู่คนเดียวกับตนเอง และเมื่ออารมณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้น กลัว โกรธ ไม่มั่นคง อย่าหนีจากพวกมัน นั่งลงกับพวกมัน มองพวกมันเหมือนคนที่มองคนรู้จักเก่า และเมื่อเวลาผ่านไป พวกมันก็จะสูญเสียพลังไป เพราะความแข็งแกร่งภายในไม่ได้มาจากการเอาชนะอารมณ์เหล่านั้น แต่มาจากการเรียนรู้ที่จะเดินไปกับพวกมัน โดยไม่ควบคุมตนเองไม่ได้ สิ่งนี้เรียกว่าการควบคุมตนเอง และการควบคุมตนเองคือสิ่งที่แยกผู้ชายธรรมดาออกจากผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่พรสวรรค์ มันไม่ใช่โชค มันคือความสามารถที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคง แม้กระทั่งในขณะที่ความกลาหลพยายามที่จะกลืนกินท่าน และหากท่านทำได้ หากท่านสามารถสงบสติอารมณ์ได้เมื่อทุกสิ่งรอบตัวท่านดูเหมือนจะอยู่ในความไม่เป็นระเบียบ ไม่มีอะไรที่ทำให้ท่านหยุดได้ เพราะในสถานะนี้การตัดสินใจของท่าน จะไม่ใช่ปฏิกิริยาตอบสนองโดยหุนหันพลันแล่นอีกต่อไป แต่เป็นการตอบสนองอย่างมีสติ ท่านจะไม่เคลื่อนไหวด้วยความกลัว แต่ด้วยจุดประสงค์ ท่านจะไม่พยายามพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพียงแค่ทำตามสิ่งที่ท่านรู้ว่าถูกต้อง นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพที่จะไม่เป็นทาสของความคิดเห็นของผู้อื่นอีกต่อไป ไม่ใช่ของอดีตของท่าน ไม่ใช่ของอารมณ์ที่ไม่แน่นอนที่สุดของท่าน และอิสรภาพนี้จะเกิดขึ้นเมื่อท่านเรียนรู้ ที่จะทำให้เสียงรบกวนภายในเงียบลง ไม่ใช่ด้วยกำลังดิบ แต่ด้วยการปรากฏตัว ด้วยความชัดเจน ด้วยการฝึกฝน และจงจำไว้ว่า โลกสามารถพรากทุกสิ่งไปจากท่านได้ ยกเว้นสิ่งที่ท่านได้สร้างขึ้นภายในตนเอง ดังนั้นจงเริ่มต้นวันนี้ นั่งเงียบๆ ฟังตนเอง รู้จักตนเอง แล้วลุกขึ้น แข็งแกร่งกว่าที่เคย เพราะผู้ที่เอาชนะตนเอง ไม่กลัวอะไรอีกต่อไป ผู้ที่ควบคุมความเงียบควบคุมตนเอง และผู้ที่ควบคุมตนเอง ควบคุมโลก มันไม่ใช่การพูดมากขึ้นที่ท่านจะบรรลุสิ่งที่ท่านต้องการ แต่เป็นการรู้สึกมากขึ้น การคิดให้ดีขึ้น และการลงมือทำอย่างแม่นยำ มันอยู่ในพื้นที่เงียบๆ ระหว่างความตั้งใจและการกระทำที่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของท่านถูกสร้างขึ้น ตอนนี้ที่ท่านเข้าใจสิ่งนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อยู่ตรงนั้นบนหน้าจอของท่านกำลังรอท่านอยู่ ในนั้นท่านจะก้าวขึ้นอีกขั้นหนึ่งบนบันไดแห่งสติปัญญาของท่าน และกลายเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ดีขึ้นในวันนี้ กว่าที่เคยเป็นก่อนที่จะเริ่มวิดีโอนี้ ขอบคุณมากที่เดินไปกับข้าพเจ้าจนถึงที่นี้ ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้พบท่านในครั้งต่อไป ผมขอเสนอเป็นเงิน สองร้อยสี่สิบ ยูโรในวันนี้ เพราะการใช้เวลา การลงทุน และการอุทิศตนของคุณ ผมขอต้อนรับคุณสู่ตอนต่อไป ที่ซึ่งเราจะแสวงหาความเข้าใจที่มากขึ้น และความสำเร็จที่หาตัวจับยาก ขอให้ความภาคเพียรเป็นแนวทางของเรา และสติปัญญาเป็นพันธมิตรของเรา